ขอโทษโดยไม่มีข้อโต้แย้ง ชาล็อต ออสตินโพสต์ขอโทษทักษิณ ชินวัตร หลังเคยโพสต์ข้อความเดือด ประกาศเด็ดหัวเมื่อ เก้า ปีก่อน ขอน้อมรับผิดโดยไม่มีข้อโต้แย้ง เกิดดราม่าขึ้นทันทีสำหรับชาล็อต ออสติน รองอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง นางงามคนดังที่ถูกโซเชียลขุดว่าเคยโพสต์ข้อความดุเดือดใส่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตร เมื่อประมาณ เก้า ปีที่แล้ว โดยชาล็อตได้คอมเมนต์ในโพสต์โพสต์หนึ่งด้วยเจ้าความสุดดุเดือดว่า คนอย่างทักษิณแค่หัวหลุดยังน้อยไป เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งขณะนั้นถือว่าเกิดวิกฤตการเมืองครั้งประวัติศาสตร์ของไทยเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาโซเชียลแห่วิจารณ์การกระทำของชาล็อตกันเป็นจำนวนมากว่าไม่เหมาะสมล่าสุด สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาล็อตก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงและขอโทษเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นผ่านทวิตเตอร์ว่า เรื่องที่จะชี้แจงต่อจากนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสำหรับโพสต์ เก้า ปีที่แล้ว ก่อนอื่นหนูขอโทษที่โพสต์ดังกล่าวที่กำลังเป็นประเด็นให้เกิดความไม่สบายใจอยู่ในตอนนี้หนูไม่มีคำใดที่จะยกขึ้นมากล่าว และแก้ตัวเพื่อให้พ้นจากความผิดในอดีตของหนูได้เลย กับสิ่งที่เคยทำผิดพลาด ซึ่งเป็นความไม่รู้จักยั้งคิดของเด็กอายุ สิบสี่ ปี ณ ขณะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นหนูน้อมรับผิด โดยไม่มีข้อโต้แย้งแต่ณวันนี้หนูโตขึ้นแล้วหนูคิดว่าตัวเองมีความเข้าใจมากขึ้น มองเห็นและตีความเหตุการณ์ได้อย่างเป็นองค์รวมมากขึ้น คำพูดหรือการกระทำใดๆที่จะก่อให้เกิดความขัดเคืองต่อความรู้สึกของผู้ที่สนับสนุนบุคคลในโพสหรือคนอื่นๆ หรือเหตุการณ์ทางการเมืองใดๆก็ตามหนูในวันนี้ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้ว จะไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีก และขอยืนยันค่ะว่าจะอยู่เคียงข้างความถูกต้องความยุติธรรม และประชาชนขอโทษอีกครั้งสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษจริงๆค่ะ และเผยเพิ่มเติมว่าชาล็อตจะเก็บไว้เป็นบทเรียนค่ะว่า ควรตระหนักคิดเยอะๆก่อนจะพูดหรือกระทำการใดๆ เพราะอาจส่งผลต่อเราในอนาคตได้จะระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้นค่ะ ขอโทษอีกครั้งค่ะทั้งนี้ชาล็อตต้องขอโทษคุณทักษิณ ชินวัตรครอบครัวและนปช ทุกท่านที่ได้โพสต์ข้อความในเชิงข่มขู่คุกคามในตอนนั้นค่ะ